สมัยโบราณ ยอดฝีมือในกองพลเปิดขุนเขา จะมีนิ้วมือพิเศษที่มั่นคง แข็งแกร่ง และทรงพลังมาก ทำลายกลไกในสุสานได้อย่างง่ายดายเลย
อืม
ผมเข้าใจมาตลอดว่าวิชานี้เป็นแค่เรื่องเล่า
อยากเรียนวิชานี้สำเร็จไม่ง่ายเลย ต้องฝึกตั้งแต่เด็ก และขั้นตอนการฝึกก็ทรมานมากด้วย
เก่งขนาดนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้คือเจ้าตัวนี้
นี่มันด้วงดิ่งไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นเงาฝูงใหญ่เมื่อกี้ ก็คือฝูงด้วงดิ่งนะสิ
บ้าเอ้ยตกใจหมดเลย